นะครับกลับมาถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ชาว รวมพลคนรักเชียงคำและพี่น้องผู้รับชมทั่วโลกครับตอนนี้ นายตัวดีทอทิวเทือกเขานะครับ ได้พาเพื่อนพ้องน้องพี่มายัง Liberty Island หรือเกาะเทพีสันติภาพนะครับ มี เทพีสันติภาพนะครับว่าฝั่งนี้นะครับที่เราเห็น ฝั่งมหานครนิวยอร์กนะครับ ตึก ตรงนี้เป็นตึก Freedom ที่สร้างขึ้นมาแทนตึก World Trade ที่โดน ถล่มเมื่อ nine one one นะครับปี สองพันหนึ่ง เราก็มาดูบรรยากาศรอบข้างก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีครับ
แรงมาก
วันนี้มาหลายคนครับ มาเพื่อนพ้องน้องพี่ แล้วก็พี่น้องเรา มาหลายคนเลยนั้นนมน่านครับเป็นไงครับ วันนี้ โอเคไหม
มีบรรยากาศดีสวยๆทั้งหมด
สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
ผมถ่ายวิดีโออยู่ยังไงขอสักออกสักหน่อยโทษทีครับ
อ๋อบังมือเลย
ถ่ายอยู่ครับ เป็นวิดีโออยู่นะครับ
อ่า อ้าวลีโอเลย อ่ะมีพูดอะไรบ้าง
ก็วันนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ตอนนี้พวกเราพาทุกท่านมาที่ไหนครับ
Liberty
Liberty Island
เทพีเสรีภาพ
เทพีสันติภาพนั่นเอง วันนี้มาหลายคนครับ มาตั้งสามสี่คน บรรยากาศดีมากนะครับ
แล้วแล้วคนข้างๆมาด้วยกันเปล่า
เอ่อก็เดี๋ยวจะกลับด้วยกันครับ
อ๋อแล้วกันด้วยกันนะ
ไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับด้วยกัน
อ่าดูแลน้องเขาดีๆล่ะ
นะ
ดูแลน้องเขาดี
ครับผมได้ไม่มีปัญหาครับเรื่องดูแลนี่ผมดูแลได้ครับ
ๆเออ
ไว้ใจแดนครับ
เออ
ตรงข้างหลังเทพีครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจอดตรง เกาะตรงนั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
Però quel latte che è andata male.